สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาผัดแตงกวานะคะ ในกระทะของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันห้าช้อนโต๊ะนะคะ ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมค่ะ กระเทียม ซอยนะคะ สิบกลีบค่ะ วันนี้กระเทียมมาจาก ศรีสะเกษนะคะ หอมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นะคะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ อ่ะ กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่กุ้งค่ะ วันนี้กุ้งนะคะ กุ้งมาจากสมุทรปราการนะคะ กุ้งค่ะ กุ้งสดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เจ็ดตัวค่ะ หอมกันใหญ่เลย <laughs> แตงกวาหนึ่งลูกนะคะ แตงกวาหนึ่งลูก ใส่ไปค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ยังไม่ปรุงรสนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุงค่ะ แตงกวานะคะ ใส่ไปแล้วค่ะ <laughs> หอมไหมคะ หอมค่ะ เร่งไฟได้ค่ะ ไฟก็เร่งได้นิดหน่อยนะคะ ไฟกลางค่ะ นะคะ อ่า เห็นไหมลงไปแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่ผักเขียวของเราค่ะ ผักเขียวค่ะ ใบหม่อนนะคะ ห้าใบค่ะ วอเตอร์เคส ห้าใบค่ะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรล่ะ คะน้าเม็กซิกันค่ะ เป็นสีใบๆนะคะ แล้วก็อันหลังอันนี้ก็เป็นวอเตอร์เคสนะคะ ห้ายอดค่ะ อันนี้ก็เป็นผักริมรั้วบ้านเรานะคะ จากนั้นเราจะปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยซอสนะคะ ซอส ซอสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ ง่ายๆค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรี่ไฟนิดนะคะ มันแรงไป แล้วก็เอาน้ำปลาสักนิดนะคะ น้ำปลาก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา อ่า ไอ้นี่มันต้องกินหยอดถึงจะอร่อยนะคะ <laughs> เนาะ ผัดผัดแต่ผัดแตงกวาเนี่ยต้องกินหยอดนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ และใครที่ชอบเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ ก็มะนาวค่ะ แล้วก็ชอบเผ็ดๆก็พริกสักนิดนะคะ ตำค่ะ อร่อยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะใส่ไข่ค่ะ เร่งไฟนิดนึงค่ะ ใส่ไข่ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อร่อยค่ะ กบไข่นิดนึงนะคะ ทำไข่ให้มันติด ให้มันติดแตงกวาจะได้แป๊บๆค่ะ นะคะ ถ้าน้ำมันไม่นี่ไปนะคะคะ ก็พรมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ พรมน้ำไปได้นิดหน่อยค่ะ มันจะแห้งไปนะคะ หอมค่ะ ลองทำดูนะคะ กับข้าวบ้านเราง่ายๆค่ะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก ง่ายๆ เดี๋ยวให้ไข่สุกสักนิดนะคะ ให้ไข่สุกนิดนึง จากนั้นเราก็จะเตรียมเสิร์ฟค่ะ จานไปไหนล่ะคะ เตรียมเสิร์ฟนะคะ กินหยอดนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ ดู น่ากินค่ะ โชว์ค่ะ โชว์ กุ้งสดมากเลยนะคะ จากสมุทรปราการนะคะ วันนี้เป็นกุ้งจาก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มาจากท่าเรือนะคะ ท่าเรือสมุทรปราการ อร่อยค่ะ สดๆค่ะ ดับไฟก่อนนะคะ ตักเสิร์ฟค่ะ เห็นไหมคะ ผักเขียว ผักเขียวข้างรั้วบ้านเราค่ะ ผักง่ายๆเราก็ปลูกเองนะคะ วอเตอร์เคสเนี่ยมันเป็นผักที่ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยมาก กิน กินได้ทั้งดิบและสุกค่ะ นะคะ ผัดอร่อยมากค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เราผัดแห้งหน่อยนะคะ วันนี้ บางคนอาจจะชอบน้ำแฉะๆ บางคนอาจจะชอบเป็นแห้งๆก็ได้ค่ะ ได้หมดนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบ รสชาติก็ชิมตามต้องการค่ะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้เราด้วยนะคะ โชว์ใกล้ๆค่ะ จะได้หอมๆ <laughs>